ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าพร้อมแสงของวันใหม่ ยังงงงและอ่อนเพลียและดูไม่ค่อยสดใส อาจคงเป็นเพราะเมื่อคืนฉันฉลอง หนักเกินไป หนักเกินไป เกลียดก็ตรงที่วันนี้เป็นเช้าของวันจันทร์ ฟ้าเจ้ากรรมดันส่งฝนโปรยมาให้หวั่นไหว พอกันทีในวันนี้ฉันขอไม่ออกไปไหน
แบบอันเนี้ย
ไม่ถ่ายถนนไงจะถึงแล้ว
ไม่ออกไป ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยให้วันนี้เลยผ่าน
เฮ้ย
ปล่อยให้เข็มนาฬิกา
ยังไง
ค่อยๆเดินไป วันพรุ่งนี้ค่อยบอกเจ้านายว่าผมไม่ค่อยสบายเมื่อวาน ฉันขอกลับไปนอนต่อ
โอ้ยนี่เรามาตั้งนานแล้วยังหาที่พักไม่ได้เลยอ่ะ
ไปมาหลายที่แล้วเนี่ย
มีแต่แบบเหมือนเหมือนกันน่ะอยากได้แบบแปลกใหม่อ่ะแก ที่ไหนดีวะเออเอาที่ไหนดี
ที่ไหนวะแก
เอาที่ใกล้ในเมืองแล้วก็ใกล้ที่เที่ยวอ่ะ
เอออยากเที่ยวอยากถ่ายรูปอยาก
เอาโรงแรมสวยๆนะ
อ๋อ
อยากถ่ายรูป
ที่เป็นเอกลักษณ์ได้ไหม
ฉันฉันมีในใจอยู่อ่ะ
เออหาหาแบบ
อะไรหรอ
โรงแรมนึงอ่ะเออเหมือนรถไฟเลยอ่ะน่าตื่นเต้นมาก
เฮ้ยใช่นี้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
น่าอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
อันนี้ไหน อ๋อนั่นเหรอโอเค่โอเคโอเค
ใช
นอนต่อ วันนี้ต้องการจะพักผ่อน yeah ฉันขอไม่รับสายไม่ว่าเพื่อนหรือเจ้านายช่วยฝากข้อความเอาไว้ก่อน yeah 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 โสดอยู่คนเดียวแบบนี้บางทีหัวใจก็เปื่อยเมื่อคืนเลยออกไปตามหาความรักที่มันหล่นหาย เดินชนแก้วจนเกือบเช้าไม่มีวี่แววว่าใครจะสนใจ ไม่เห็นมี ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยให้วันนี้เลยผ่านปล่อยให้เข็มนาฬิกา ค่อยๆเดินไป วันพรุ่งนี้ค่อยบอกเจ้านายว่าผมไม่ค่อยสบายเมื่อวาน ฉันขอกลับไปนอนต่อ วันนี้ต้องการจะพักผ่อน yeah ฉันขอไม่รับสายไม่ว่าเพื่อนหรือเจ้านายช่วยฝากข้อความเอาไว้ก่อน yeah Na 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 uh, oh, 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 yeah. ปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยให้วันนี้เลยผ่าน ปล่อยให้เข็มนาฬิกา ค่อยๆเดินไป วันพรุ่งนี้ค่อยบอกเจ้านาย ว่าผมไม่ค่อยสบายเมื่อวาน ฉันขอกลับไปนอนต่อ วันนี้ต้องการจะพักผ่อน yeah ฉันขอไม่รับสาย ไม่ว่าเพื่อนหรือเจ้านาย ช่วยฝากข้อความเอาไว้ก่อน ก็เพราะว่าฉันต้องการจะนอนต่อ วันนี้ฉันได้พักผ่อน yeah, yeah, yeah ฉันขอไม่รับสาย ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ช่วยฝากข้อความเอาไว้ก่อน Oh yeah, yeah, yeah. Ah, ooh, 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 ah. Ah, ooh, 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 ooh. Ah, ooh, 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 ooh.
โรงแรมเดอะทอร์มินอลตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยแนวคิดที่สร้างสรรค์ประกอบกับความต้องการสิ่งแปลกใหม่ เพื่อให้เกิดโรงแรมใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่น ที่มีเอกลักษณ์และเสน่ห์เฉพาะตัว เดอะทอร์มินอล แปลเป็นภาษาไทยว่า สถานีปลายทาง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโครงสร้างสถานีรถไฟ ผสมผสานความโมเดิร์นภายใต้แนวคิดของการเดินทางพักผ่อนโดยรถไฟ ด้วยความต้องการให้ผู้เข้าใช้บริการทุกท่านรู้สึกเสมือนเป็นผู้ร่วมเดินทางท่องเที่ยวไปกับขบวนรถไฟเดอะทอร์มินอล จึงมีความตั้งใจออกแบบสถาปัตยกรรมของตัวอาคารไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอก พื้นที่โดยรอบและบรรยากาศโดยรวมของโรงแรมอย่างใส่ใจ เพื่อให้ห้องพักแต่ละห้องและทุกๆส่วนของโรงแรมสามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของสถานีรถไฟและตู้นอนรถไฟที่มีความสะดวกสบาย อีกทั้งยังมีเอกลักษณ์โดดเด่นและแตกต่างไปจากโรงแรมอื่นๆ ทั้งนี้เพื่อให้ท่านได้สัมผัสถึงประสบการณ์และบรรยากาศพิเศษของการเดินทางท่องเที่ยวและผจญภัยทางรถไฟที่เสมือนจริง เราพร้อมให้บริการท่านด้วยตู้นอนที่กว้างขวางขนาด สามสิบ ตารางเมตร จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม ตู้นอนที่ประกอบไปด้วยเตียงนอนที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีเพื่อให้การพักผ่อนที่สบายอย่างสูงสุด ห้องน้ำส่วนตัวและสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เดอะทอร์มินอลตั้งอยู่ถนนเหล่านาดีก่อนถึงแยกตลาดเจริญศรี ถนนมิตรภาพ สถานที่สำคัญที่ใกล้กับโรงแรมคือ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สนามกีฬากลาง และสถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่น และเดอะทอร์มินอลตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดขอนแก่น เช่น ตลาดต้นตาล ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งแนวใหม่สำหรับช่วงเวลาเย็นๆ สบายๆ หลังเลิกงาน เปิดทุกวัน สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนชอบช้อปปิ้งแบบชิลๆ และทุกๆวันเสาร์จะมีถนนคนเดินที่เป็นแหล่งรวมสินค้าพื้นเมืองของภาคอีสาน งานแฮนด์เมด งานไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆ ที่มีมากกว่า เจ็ดร้อย ร้านค้าตั้งขายบนถนนแห่งนี้ และสถานที่สำคัญที่คนเมืองนิยมมาสักการะเป็นประจำคือ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หรือศาลเทพารักษ์หลักเมือง ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเมือง นอกจากสถานที่เหล่านี้แล้ว จังหวัดขอนแก่นจะมีการจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ เช่น วันสงกรานต์จะมีการเล่นน้ำในถนนข้าวเหนียว และสวนเรืองแสงในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อให้ผู้คนได้ชื่นชมและเก็บภาพบรรยากาศ ซึ่งหากเข้าพักที่โรงแรมเดอะทอร์มินอลของเรา นอกจากคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีจากโรงแรมแล้ว คุณยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ได้สะดวกอีกด้วย
ดิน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 ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้ อ้าวอ้าวดูปะดาว หลายครั้งที่ใจคิดออกไปทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใสไออุ่นลมพัดฉโลมกายไปเจอพื้นน้ำระยิบและพรางพายนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวัง ความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลและหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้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  เดอดาปาโป โอ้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  ว่าฉันค้นพบโลกยังมีอะไร อีกมากมายให้ไปเผชิญและลองค้นหาหนทางที่หลากหลายแค่รักหล่นหายก็ไม่เห็นจะตายแต่ตอนนี้ฉันแค่ขอได้ออกไปนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวังและความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจ
สวัสดีครับ ชื่ออ่ำครับ ปฐวี ศิริเดชชัยวงศ์ครับ อยู่สาขาบัญชีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกอย ปภาวดีนุชนาถบัญชีปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลิววธิดาสายลำค่ะ บัญชีปีสองค่ะ
ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋มอิ๋มค่ะ กัลยาณี จันทโยธา บัญชีปีสองค่ะ
นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุก
สวัสดีค่ะ โชติรส
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ไปดิน
บัญชีปีห้าค่ะ สวัสดีค่ะ ปาร์คค่ะ กรกนกประกาศวุฒิชนบัญชีปีสองค่ะ
สวัสดีครับ เชื้อชาย ชัยวงศ์ครับ ชื่อเล่นโม อยู่บัญชีปีสองครับ
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง Ooh, ooh, oh, no, da, ba, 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 na, ooh, ooh, oh.